สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามพร้อมด้วยช่องป่าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรและก็เป็นไม้ผล ที่หลายๆคนก็สามารถหามาปลูกได้นะครับแต่เราเห็นตามท้องตลาดมากมายนะครับ ตามรถพุ่มพวงเนี่ยเราก็จะมี ออย่างเช่นแอปเปิลนะครับวันนี้เราก็จะเสนอแอปเปิลสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งเวลาเราผ่าผลเขาไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูออกแดงเรื่อยๆสายพันธุ์นี้เขาชื่อว่าพันธุ์อเมตี้ท่านผู้ชมและก็สามารถปลูกในประเทศไทยได้โจก็เลยเป็นการมาแนะนำนะครับก็คือว่าไม่ได้จัดรายการหลายวันแล้วท่านผู้ชมก็เลยเป็นการแนะนำ ต้นสมุนไพรและก็ไม้ผล นะครับสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์อเมตี้ท่านผู้ชมอย่างโคราชนี่เขาก็มีผลแล้วนะนะครับอันนี้ในพื้นราบนะครับไม่ได้อยู่บนภูเขา อ่าส่วนบ้านโจก็อยู่มหาสารคามนะครับอำเภอบรบือเนี่ยก็ เป็นการแนะนำปลูก สายพันธุ์อเมตี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง นะครับสายพันธุ์นี้ก็คือข้างในจะเนื้อสีชมพูแดงอมเรื่อยๆเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายนะครับ เนี่ยยอดเขาจะเป็นสีนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาถ่ายเต็มๆให้ให้ชมว่าโจนี่ปลูกกี่เดือนแล้วนะครับอันนี้โจเอาเป็นแบบ แบบเสียบยอดมาปลูกนะถ้าแบบเสียบยอดเนี่ย การขยายพันธุ์และการหาอาหารเนี่ยมันจะง่ายกว่าแล้วก็มีความแข็งแรงก็คือ เราได้ต้นพันธุ์ ต้นแม่พันธุ์อ่ะต้นแม่พันธุ์ก่อนแล้วเราก็เอายอดเนี่ยยอดของ สายพันธุ์อเมตี้เนี่ยมาเสียบนะครับมันก็จะได้ สายพันธุ์อเมตี้โดยที่สายพันธุ์อเมตี้เนี่ยเขาเอามาจาก กิ่งที่ยอดที่ออกหมากออกผลมาแล้วนะเพราะฉะนั้นการย่นระยะเวลานะครับในการที่จะออกผลก็คือปลูกประมาณสามปีขึ้นไปท่านผู้ชมมันก็จะออกหมากออกผลให้นะครับแต่วันนี้เป็นการมาแนะนำนะครับสายพันธุ์อเมตี้อีกสายพันธุ์หนึ่งท่านผู้ชม ติดตามไปชมเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมา รับสมองเบาๆในการปลูกต้นไม้นะครับการปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับโจปลูกสายพันธุ์อเมตี้นะครับอันนี้ก็คือต้นแม่พันธุ์นะครับแต่ว่าอันนี้ต้นเอาเขาเอามาเสียบนะครับเขาจะมีรอยแผลของเขาอยู่เนี่ยเนี่ย นะครับรอยแผลของเขาอยู่ทีนี้พอมาเสียบแล้วท่านผู้ชมมันก็จะโตเร็วนะครับเพราะว่าเป็นทนทานต่อโรคนะครับแล้วก็ ส่วนส่วนแล้วถ้าเราปลูกใหม่เนี่ยนะเราจะหว่านฟูรดานก่อนนะครับ เพื่อกันปลวกกันแมลงที่อยู่ในดินนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปลูกไว้นะครับอันนี้โจปลูกแค่เดือนกว่านะท่านผู้ชมในสูงเกือบหัวแล้วนะครับเดือนกว่าๆเอง สายพันธุ์แอเมตี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยเราก็จะมีสายพันธุ์ฟูจิอะไรในเงี้ยฟูจิก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับที่ขายในตลาดอ่าลูกละสิบผลเออ ผลละสิบบาทไม่ใช่ลูกละสิบผลนะครับลูกละสิบบาทนะครับอย่างในตลาดบรบือเนี่ยเขาก็จะมีร้านร้านหนึ่งนะครับเอาแอปเปิลมาปลูกไว้ ไอแอปเปิลมาขายนะครับไม่ใช่มาปลูกเอามาขายนะครับก็จะเป็นสายพันธุ์ฟูจิซะมากกว่ามาจากประเทศจีนนะครับแต่อันนี้เป็นสายพันธุ์อเมตี้นะครับสายพันธุ์อเมตี้นี้ปลูกง่ายท่านผู้ชม อันนี้ก็คือถอดยอดใหม่นี่จะยอดเขาจะสีแดงๆสวยนะ คือคือบ้านโจเนี่ยหน้าหน้าอันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยมันก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีฝนตกอยู่เนืองๆนะครับก็จะทำให้การเจริญเติบโตนะครับหยุดชะงักเหมือนกันแต่มันก็ไม่ถึงกับมากมายนะครับ แต่พวก อ่าพวกเพี้ยพวกอะไร อ่าหลายๆท่านต้องต้องต้องใส่ใจเรื่องเพี้ยนะครับ เรื่องเพี้ยนี่สำคัญมากๆอ่าเดี๋ยวโจจะถ่ายใบนะครับให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่แหละนะครับเราก็จะเห็นสายพันธุ์ใหม่ๆแปลกๆที่โจจะมาแนะนำกันสำหรับวันนี้นะครับว่าอย่างน้อยๆนะครับโจก็จะเป็น คนหนึ่งนะครับที่ได้เอามาปลูกไว้แล้วก็ได้ศึกษา ได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ ในเมืองไทยเนี่ยบางคนบอกว่าเออปลูกแอปเปิลได้เหรอจริงๆได้นะครับ ได้แล้วก็สายพันธุ์ที่จะแนะนำนะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกในประเทศไทยได้อย่างเช่นสายพันธุ์อเมตี้นะครับ ชื่อก็เป็นฝรั่งอยู่นะเนี่ยนะครับผม ก็จะมียอดที่สวยงามนะครับ ก็อยากให้หลายๆคนนะครับได้เอาไปปลูกนะครับวันนี้ผม เสนอแบบไม้ผลไม้สมุนไพรดีกว่า สมุนไพรชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่เป็นไม้ผล ที่เป็นทางการค้าได้นะท่านผู้ชม นะครับ จะเป็นชำกิ่งตอนหรือแม้แต่เสียบยอดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโจก็จะมีกลุ่มของอ่าเขาเรียกว่ากลุ่มของแอปเปิลอยู่นะครับ ก็จะได้มาแนะนำกัน โจไม่ได้ทำขายนะครับ ผมมาแนะนำว่าจริงๆแล้วแอปเปิลนะครับภาคอีสานนี่ก็ปลูกได้นะครับปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยนั่นแหละ แต่การปลูกเนี่ยก็อย่าให้น้ำขังนะครับ ถ้าน้ำขังนะมันรากก็จะเน่า นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องไม้ยืนตายนะครับเน่า นะครับต้องอยู่ในที่สูงน้ำไหลสะดวกก็คือพูดง่ายๆดินทรายนี้จะเป็นดินที่เขาเรียกว่า ปลูกไม้ไอ้พวกไม้ผลนะครับ อย่างเช่นแอปเปิลเนี่ย ได้โตเร็วนะครับ อันนี้ปลูกได้เดือนกว่านี่จะท่วมหัวแล้วนะครับ นี่แหละ อันนี้ผมเอาแบบเสียบยอดมาปลูกนะครับ อันนี้ถ้ามานะครับ เราก็มาเนี่ย สักระยะประมาณเท่าเลยหน้าอกเราหน่อยนึง เราก็จะเด็ดยอด ตัดแอนลิดยอดออกแล้วนะครับ มันก็จะแตกเนี่ยนะครับ อันนี้แค่อาทิตย์กว่าๆนะ พุ่งขึ้นยาวเร็วมากเนี่ย จากจากที่เด็ดยอดเนี่ยอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์อะ พุ่งยาวเลย อันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับว่า แฟนคลับเนี่ยหลายๆคนก็เป็นเป็นเป็นคลิปที่นิยมเหมือนกันนะครับว่า ที่โจมาปลูกไม้ผลไม้สมุนไพรนะครับ อย่างเช่นแอปเปิลนะครับ แต่โจก็จะเลือกสายพันธุ์นะครับว่าสายพันธุ์นี้เป็นยังไงนะครับน่าปลูกไหมโตเร็วไหมอะไรอย่างเงี้ยและเราจะเอาแบบเสียบเสียบยอด หรือจะเอาแบบตอน แต่แนะนำแบบเสียบยอดนะ เพราะแบบเสียบยอดเนี่ยมันจะ แข็งแรงนะครับในการหาอาหาร โรคภัยก็จะน้อยนะครับ ส่วนมากนะก็จะมีเพี้ยแค่นั้นเองมดก็จะนำเพี้ยขึ้นมาแค่นั้นเองครับ เราก็จะดูแลนะครับ อาจจะ ฉีดน้ำน้ำส้ม ควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ นะครับ ก็จะเพี้ยก็จะไม่มีส่วนมากก็จะเป็นเพี้ยเขียวๆนะครับ สีขาวๆนี่ก็มีบ้าง เพี้ยแป้งนะก็มีบ้าง แต่ว่าเราในน้อยต้นนี้ก็เราก็จะดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ สายพันธุ์อเมตี้นะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่โจมาแนะนำกันวันนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งโจก็จะไปแนะนำเกี่ยวกับ สายพันธุ์ฟูจินะครับ แบบเสียบยอดนะครับ อันนี้ก็จะมีแผลของเขาอยู่นะครับ มีแผลอยู่ เนี่ยมีแผลของเขาอยู่ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้มาแนะนำกันนะครับ เกี่ยวกับ สมุนไพรแล้วก็เป็นไม้ผลด้วยก็คือแอปเปิลสายพันธุ์ที่โจแนะนำวันนี้ก็คือสายพันธุ์อเมตี้นะครับ สายพันธุ์อเมตี้ก็คือ ถ้ามันออกหมากออกผลแล้วเนี่ย บางคนบอกว่า เอ๊ะคุณโจที่คือคุยอยู่เนี่ยที่แนะนำอยู่เนี่ยของคุณโจออกหมากออกผลอย่างต้นนี้ยังนะครับ เพราะต้นนี้เพิ่งปลูกได้เดือนกว่าๆเองเกือบสองเดือนแล้วนะครับ จะท่วมหัวแล้ว แต่สายพันธุ์แอนนาทางฝั่งโน้นอ่ะออกหมากออกผลไปแล้วนะครับ ชุดหนึ่งไปแล้ว อันนั้นก็คือถ้าหน้าฝนเนี่ยถ้าเราเอา ซองชาหรืออะไรไปหุ้มหรือพลาสติกไปหุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยที่หุ้มต้นไม้ที่หุ้มไม้ผลนะนะมันจะเน่าง่ายนะครับแอปเปิลเนี่ยผมลองดูแล้วเน่าเลยนะครับเสียดายเสียดายมาก อ่าแล้ววันนี้นะครับก็มาแนะนำกันเกี่ยวกับแอปเปิล แอนนานะครับเอ้ยแอปเปิลอเมตี้แอนนาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวโจจะไปถ่ายให้รับชมกันฟังว่าสายพันธุ์ไหนที่น่าปลูกในภาคอีสานนะครับ อย่างนี้แหละ อย่าให้น้ำขังนะครับ เป็นพอการปลูก แล้วก็ตอนที่รองก้นหลุมนี้ก็จะมีฟูรดานนะครับ เอาใส่สักช้อนสองช้อนโต๊ะนี่แหละนะครับ ลงโรยไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย สายพันธุ์อเมตี้นะครับที่แนะนำกัน ก็อย่างน้อยๆนะครับ ในเมื่อ โจทำเรื่องสมุนไพรนะครับก็เลยเรามาพูดถึงเรื่องสมุนไพรไม้ผลถ้ามันเป็นหมากเป็นผลเมื่อไหร่ท่านผู้ชมเราก็เอาผลเข้ามากินคือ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 แอปเปิลเนี่ยมันจะมีโพแทสเซียมที่ที่น้อยมากโพแทสเซียมก็คือเกลือแร่ชนิดหนึ่งที่มีผลต่อระบบหัวใจนะครับ คือถ้ามีโพแทสเซียมที่เยอะมากเกินไปผลไม้ชนิดนั้น ก็จะมีผลต่อไต มีผลต่อไตหมายถึงว่าไตไม่ดีแต่แอปเปิลนะครับดีต่อไตนะครับก็เลยแนะนำกันว่า แอปเปิลเราจะปลูกสายพันธุ์ไหนมั่งที่ออกในพื้นราบก็คือให้หมากให้ผลในพื้นราบก็คือสายพันธุ์อเมตี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง นะครับ โจอยู่อำเภอบรบือนะท่านผู้ชม คือในตัวอำเภอบรบือน่ะมันดินเค็มแต่เดี๋ยวของผมห่างออกมาเนี่ยดินไม่เค็มนะก็สามารถปลูกได้เลย นะครับ แอปเปิลสายพันธุ์อเมตี้ ถ้าออกมาออกผลได้เมื่อไหร่ก็คือ อีกสามปีต่อมาแล้วกันนะครับสามปีกว่าๆนี้ก็ก็จะเริ่มปล่อยแล้วนะครับ ได้ผลประการใดโจก็จะแนะนำนะครับอีกสองปีสามปีเราก็จะมาแนะนำกันสูงประมาณไหนเราก็จะมาแนะนำกันนะครับรอดไม่รอดนะครับแต่ว่าสายพันธุ์แอนนาเนี่ยทนมากท่านผู้ชมอันนั้นรอดแล้วก็มีดอกด้วยนะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมนะครับ สวัสดีครับผมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องลุงโจสมุนไพรและช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม สวัสดีครับ สิบอกให้